ไว้นะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับได้ยินเสียงชัดไหมครับ ได้ยินเสียงชัดไหมนะครับ ถ้าได้ยินเสียงชัดรบกวนคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่รู้นะครับว่า เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ ได้ยินเสียงชัดไหมครับทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทั้ง170ท่านนะครับ สวัสดีนะครับวันนี้ผมไม่ได้แจ้งเตือนมาก่อนนะครับวันนี้ผมไม่ได้แจ้งเตือนมาก่อนนะครับว่าจะไลฟ์สดนะครับเนาะผม รีบมากนะครับแล้วก็วันนี้จะมาแจกทองด้วยนะครับ วันนี้จะมาแจกทองด้วยนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับทั้ง180ท่านที่เข้ามาแล้วนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับทั้ง180ท่านที่เข้ามาแล้วนะครับวันนี้ผมจะละ1ไลค์1แชร์ใครแชร์แล้วคอมเมนต์ว่าแชร์แล้วนะครับเพราะว่าจะเป็นการเปิดการมองเห็น Facebook ของท่านนะครับเวลาที่ทุกท่านคอมเมนต์ผมจะได้เนาะ3ตัวพลาดไป3แต้มนะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับเรายังไปต่อนะครับใครที่พร้อมที่จะเดินไปต่อกับผมนะครับนับตั้งแต่วันนี้นะครับใครที่พร้อมที่จะไปต่อกับผมนะครับนับตั้งแต่วันนี้นะครับเนาะขอให้ทุกท่านที่คอยสนับสนุนนะครับขอให้งวดนี้เข้า3ตัวนะครับ3ตัวมานี้นะครับพลาดแค่แต้มเดียว2แต้มตลอดเลยนะครับผมจะพยายามให้เข้า3ตัวตรงๆนะครับ เนาะผมให้572หรือเปล่านะครับออก272นะครับพลาดแค่3แต้ม นะครับงวดนี้ผมบอกเลยนะครับผมจะพยายามให้เข้า3ตัวนะครับงวดที่ออกอะไรนะ ที่มัน112 144หรือ122 422นะครับ งวดที่ออก422ผมก็ให้122 322นะครับ เนาะไม่เป็นไรนะครับงวดนี้ผมจะพยายามให้เข้า3ตัวให้ได้นะครับงวดนี้ผมจะพยายามเข้า3ตัวให้ได้นะครับเนาะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับนี่นะครับ640ท่านที่ดูอยู่ตรงนี้นะครับ640ท่านที่ดูอยู่ตรงนี้นะครับ640ท่านที่ดูอยู่ตรงนี้นะครับผมบอกเลยนะครับ3นะครับ เนาะเดี๋ยวผมจะแจกทองนะครับสำหรับใครที่มาลุ้นรับทองกับผมนะครับผมจะแจกทองนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรก3นะครับ ทุกท่านใครที่มีเลขในใจอยู่แล้วนะครับเลข3ผมบอกเลยนะครับใครที่มีเลขในใจอยู่แล้วเลข3นะครับชุดนี้เป็นชุดหาลอตเตอรี่นะครับไม่แน่นะครับดังในอนาคตเพราะฉะนั้นผมก็เลยหยิบมาให้ก่อนนะครับผมบอกเลยนะครับใครที่ติดตามผมนะครับเนาะตัวไหนเลขดังตัวไหนเลขที่ควรจะดังผมจะเอามาให้ก่อนเลย เนาะบอกว่าผมไม่ว่างนะครับผมก็จะวางแนวทางให้ในกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่กดเข้ากลุ่มไปได้เลยนะครับเนาะ เนี่ยนะครับตอนนี้มีคนเข้ากลุ่มมาแล้วนะครับเนาะเยอะแยะมากลอตเตอรี่ไว้นะครับ ดูที่อจลงวันที่ออกเน้น27บนนะครับใช่ครับชุดเป็นชุดเน้นนะครับรัฐบาลงวดที่แล้วนะครับใครที่อยู่ในกลุ่มนะครับผมจะลงให้นะครับว่าบนนะครับให้เน้น2772นะครับเนาะก็จะได้ไปนะครับข้อดีของการที่เข้ากลุ่มก็คือแบบนี้นะครับ คุณเพนนะครับแชร์แล้วค่ะนะครับแชร์แล้วค่ะนะครับเนาะมาใหม่นะครับมาใหม่นะครับโปรดติดตามไว้ก่อน กดไลค์กดถูกใจเพจไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนไปนะครับผมบอกแล้วตรงนี้เลยว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนทุกท่านที่เข้ามาดูอยู่ตรงนี้นะครับ ผมไม่อยากให้ได้เลขแล้วไปเลยนะครับโปรดใช้วิจารณญาณก่อนแล้วก็รอดูผมก่อนนะครับ เนาะ รอดูผมก่อนนะครับผมจะมีชุดสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับเนาะแต่อันนี้เป็นชุดนะครับ เข้ากลุ่มฟรีนะครับเนาะมีคนถามมาว่าเข้ากลุ่มฟรีไหมนะครับผมบอกนะตรงนี้เลยว่าเข้ากลุ่มฟรีนะครับผมไม่เคยเก็บตังค์ทุกท่านนะครับใครที่เจอเพจหมอเดามิจูนะครับเก็บเงินนะครับแคปมาให้ผมนะครับ แคปทัก inbox เพจมาเลยว่าใช่เพจอาจารย์มิจูไหมนะครับเพจผมชื่อหมอเดามิจูนะครับ ผมเน้นบนให้นะครับเนาะตัวต่อไปนะครับ <coughs> สวัสดีครับแชร์แล้วค่ะเห็นไหมครับคุณฉลวงเห็นอยู่นะครับเนาะบางทีผมอาจจะไม่ได้ทักทายทุกท่านนะครับสวัสดีทั้ง 2,200 ท่านที่อยู่ตรงนี้นะครับสวัสดีทั้ง 2,200 ท่านที่อยู่ตรงนี้นะครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> นะครับสำหรับใครที่ถามว่าเข้ากลุ่มยังไงนะครับเนาะ ถามว่าเข้ากลุ่มยังไงนะครับลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ นะครับ อันนี้นะครับ 2,400 ท่านที่อยู่ตรงนี้นะครับเข้ากลุ่มไม่ได้นะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ได้เลยนะครับเนี่ยนะครับมีทุกท่านนะครับเข้ากับ
ครับผมพี่
สองหางนี้นะครับ เป็นชุดลอตเตอรี่นะครับ สวัสดีครับคุณแรมแรมนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับคุณแรมแรมนะครับ